สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพาทุกคนไปติดตามผลการแข่งขันวอลเลย์บอลวีลีกดิวิชั่น 1 ประเทศญี่ปุ่นฤดูกาล 2022-23 เกมในสัปดาห์นี้ก็จบลงไปแล้วเป็นสัปดาห์ที่ 17 วันที่ 19 มีนาคม 2566 มีการแข่งขันทั้งหมดดังต่อไปนี้นะครับ คู่แรกโตโยต้าออโต้บอดี้ควีนซีทีมของเตยหัตถยาบำรุงสุขบอลเร็วสาวทีมชาติไทยลงสนามพบกับวิตอรินะฮิเมจิ ก่อนที่เกมนี้โตโยต้าจะทำผลงานได้ดีกว่าเอาชนะไปได้ 3-0 เซตด้วยคะแนน 25-15 25-21 และ 25-17 น้องเตยทำแต้มไปในเกมนี้ทั้งหมด 7 แต้มนะครับ ขณะที่คุโรเบะอาคาไฟลี่ยังคงไม่มีชื่อของน้องบีม พิมพิชยากกลำบีหลังของทีมชาติไทยนะครับและต้องลุ้นหนีตกชั้นลงสนามพบกับ NEC Red Rocket ที่กำลังลุ้นเข้ารอบ Final Four และในเกมนี้ NEC เอาชนะไปได้ 3-1 เซตนะครับด้วยคะแนน 25-22 24-26 25-23 และ 25-23 นะครับขณะที่คู่แข่งที่กำลังลุ้นหนีตายอย่างโอกายาม่าซีกันของทีมน้องโมเมนะครับธนชาสุขสดบีหลังทีมชาติไทยลงสนามพบกับจ่าฝูงอย่างโทเลแอโร่และในเกมนี้โทเลได้ทำผลงานได้ดีกว่าเป็นฝ่ายเฉือนชนะไปได้ 3-2 เซตนะครับด้วยคะแนน 25-12 20-25 25-16 14-25 และ 15-11 นะครับ และผลงานในเกมนี้คุโรเบะยังมีผลงานชนะ 10 แพ้ 22 นะครับอยู่ในอันดับ 10 ส่วนโอกายาม่าซีกันชนะ 9 แพ้ 23 อยู่ในอันดับที่ 11 และเหลือโปรแกรมการแข่งขันอีกเพียง 1 นัดนะครับ ซึ่ง ทั้งคู่ต้องลุ้นนะครับ นัดตัดสินว่าใครจะหล่นในรอบเพย์ออฟเลื่อนชั้นหรือตกชั้นในเกมสุดท้ายนะครับสำหรับทีมของน้องบีมกับน้องโมเมนะครับขณะเดียวกันโทเลที่คว้าชัยชนะในเกมนี้ส่งผลให้พวกเธอ คว้าแชมป์ในรอบแรกนะครับรอบฤดูกาลปกติแน่นอนแล้วทำผลงานรวมชนะ 26 แพ้ 6 มี 72 คะแนนแม้จะเหลือโปรแกรมแข่งขันอีก 1 เกมก็ตามนะครับ ส่วนทางด้าน JT มาเวรัสทีมของน้องแนนทัดดาวนึกแจ้งบอลเร็วสาวทีมชาติไทยที่ผลงานไม่ค่อยดีนักในช่วงหลังๆนะครับลงสนามพบกับแชมป์เก่าฮิซามิสึสปริงและทั้งคู่กำลังลุ้นเข้ารอบ Final Four แต่ทว่าเกมนี้ สปริงทำผลงานได้ดีกว่าเอาชนะไปได้ 3 เซตรวดเลยนะครับด้วยคะแนน 29-27 25-21 25-16 นะครับทัดดาวทำแต้มไปได้ทั้งหมด 9 คะแนนนะครับสปริงทำผลงานชนะ 23 แพ้ 9 มี 66 คะแนนแซงขึ้นไปเป็นอันดับที่ 3 ส่วนทางด้าน JT ผลงานรวมชนะ 22 แพ้ 10 มี 64 คะแนนหล่นลงมาอันดับที่ 4 โดยยังต้องมีลุ้นเข้ารอบ final นะครับในเกมนัดสุดท้าย JT จะลงสนามในเกมนัดที่ 33 พบกับ Toyota Auto Body Quincy ทีมของน้องเตยและต้องการชัยชนะเอาไว้ก่อนขณะที่อีกทีมที่ต้องลุ้นในสัปดาห์สุดท้ายก็คือ NEC ที่ชนะ 21 แพ้ 10 มี 67 คะแนนแต่ยังเหลือเกมในมืออีก 2 เกมหากคว้าชัยได้ทั้ง 2 เกมก็มีโอกาสเข้ารอบ Final Four ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับเกมในรอบ Final Four จะคัดเอา 4 ทีมที่มีผลงานที่ดีที่สุดในฤดูกาลปกติเข้าไปแข่งขันและรูปแบบการแข่งขันจะ แข่งขันแบบพบกันหมดนะครับเพื่อคัดเอา ทีมอันดับที่ 1 2 ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศและทีมอันดับที่ 3 4 จะยึดตามผลงาน Final Four นะครับไม่มีนัดชิงที่ 3 นะครับ นอกจากนี้เกมในรอบ Final Four ยังเพิ่มคะแนนพิเศษให้ทีมอันดับที่ 1-3 จากฤดูกาลปกติดังนี้นะครับ แชมป์ฤดูกาลปกติได้ 3 คะแนนรองแชมป์ฤดูกาลปกติได้ 2 คะแนนอันดับที่ 3 ได้ 1 คะแนนอันดับที่ 4 นะครับก็ไม่มีคะแนนนะครับและรอบชิงชนะเลิศจะแข่งขันกันเพียงแค่ 1 นัดในวันที่ 4 เมษายนนะครับ 2566 นะครับก็ เดี๋ยวเราไปดูอัปเดตตารางคะแนนล่าสุดกันเลยนะครับอันดับที่ 1 โทเลอันดับที่ 2 ไซตามะอาเกโอเมดิก 3 ฮิซามิสึสปริง 4 JT มาเวลัส 5 NEC Red Rocket 6 เดนโซอาริบี้ 7 โตโยต้าออโต้บอดี้ควีนซี 8 ฮิตาชิอัสเตโมริวันเล่นะครับ 9 PFU บูแคส 10 คุโรเบะอาคาไฟลี่ 11 โอกายาม่าซีกันและ 12 วิตอรินะฮิเมจินะครับ ส่วนโปรแกรมการแข่งขันนะครับสัปดาห์สุดท้ายนะครับวันที่ 25 มีนาคม เวลา 11 นาฬิกาไซตามะอาเกโอเมดิกพบโทเลเอโร่ 11 นาฬิกาวิตอรินะฮิเมจิพบ PFU บูแคส 14 นาฬิกา NEC Red Rocket พบเดนโซเอลิบี้นะครับ 14 นาฬิกา ฮิตาชิอาเซโมริวาเล่พบโอกายาม่าซีกัน และวันที่ 26 มีนาคมนะครับ 9 นาฬิกาฮิซามิสึสปริงพบคุโรเบะอาคาไฟลี่ 11 นาฬิกาวิตอรินะฮิเมจิพบฮิตาชิอาเซโมริวาเล่นะครับ 12 นาฬิกาไซตามะอาเกโอเมดิกพบ NEC Red Rocket และคู่สุดท้ายนะครับ 14 นาฬิกา JT มาเวลัสพบโตโยต้าออโต้บอดี้ควีนซีนะครับ อันนี้ก็เป็น บทสรุปหลังจบสัปดาห์ที่ 17 นะครับในการแข่งขันวีลีกดิวิชั่น 1 ของลีกญี่ปุ่นนะครับก็เอาใจช่วย 4 สาว ทีมชาติไทยด้วยนะครับที่ไปแข่งขันก็มีน้องแนน น้องเตยน้องบีมแล้วก็น้องโมเมนะครับก็ ส่งแรงเชียร์แรงใจให้พวกเธอด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆที่ช่างยอดจะอัปเดตให้ฟังทุกวันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ